สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มาค่ะมา ลุยป่าคือเก่าเป็นกิจวัตรประจำวันละค่ะพี่น้อง พอดีเห็นนั่นฝนมันตกเนาะค่ะเนาะเมื่อวานเมื่อก่อนนั่นฝนตก มื้อนี้เป็นสีแดดออก จูลี่ก็เลยว่าสิมาย่างเลาะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งว่าเฮาสิพ้อหยังแน่เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันค่ะ ตามมาเลยค่ะพี่น้องมา ที่จริงก็เป็นสีล้มๆอยู่ค่ะพี่น้อง ล้มๆหยุดๆล้มๆค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่แห้งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ จูลี่ก็เลย ออกมาเลาะเลาะแถวบ้านนี่แหละค่ะ บ่ได้ย่างออกไปไกลเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันหม้องใด เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันค่ะ โอ้ยป่าแห้งแห้งค่ะพี่น้องเอ้ย ย้านบ่คืออยู่ดอกค่ะพี่น้อง นี่ เป็นสีแห้งๆค่ะ พู้น นั่นข้างล่างค่ะพี่น้อง โอ้ ขนาดฝนตกอยู่ ป่าดันแห้งซ้ำพี่น้อง แห้ง แห้งขอดยอดอยู่ค่ะ บ่ค่อย บ่ บ่ บ่คือปานใดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ฟังแต่เสียงเหยียบอัน ใบไม้ ฟังแต่เสียงเหยียบใบไม้เอานั้นเถาะค่ะพี่น้อง แห้งปานใดอะ โอ้ บ่คือ บ่คือ รอนี่ เนาะค่ะเนาะ โอ้ หญ้านี่ก็พวมขึ้นค่ะพี่น้องนี่ แล้วก็ burning needle burning needle กำลังขึ้น อันนั้นสิแม่นแครอทบ่น้อน่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ สิแม่นแครอทป่าอยู่บ่น้อนี่ บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ นี่ บ่น่าสิแม่นค่ะ โอ้ย บ่แม่นค่ะ บ่แม่นพี่น้อง บ่แม่น มีแต่ burning needle นี่กับอันนั้นล่ะ พู้นน่ะ พวมขึ้นยอดอุปุอิปิอุมุอิมิอยู่ค่ะพี่น้อง ยอด burning needle อันหมากตำแยฝรั่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็หญ้านี่ค่ะพี่น้อง หญ้านี่พวมขึ้นมา ขึ้นเป็นตออุปุอิปิอยู่ คล้ายๆอันนั้นเนาะค่ะพี่น้อง คล้ายๆกับอันหน่อไม้ฝรั่งเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นดอกค่ะพี่น้อง แล้วเบิ่งเอาเถอะค่ะพี่น้องเต็มอยู่ค่ะ พี่เห็นอยู่บอกเห็นเห็นอยู่ดอกเนาะเห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ พูนนะคะพี่น้อง พูน ขึ้นเต็มอยู่ค่ะพวมขึ้นนี่ พูนนะคะ นี่ คล้ายๆหน่อไม้ฝรั่ง นี่ อัน มันมันคือบ่ชื้นมันคือขึ้นพี่น้องปกติอัน อันนี้มันสิขึ้นกับหม่องชื้นๆเด้ค่ะพี่น้อง ตอนนี้แห้งแห้ง แปลก โอ้ยนั่นผักกูด เห็นผักกูดยอดหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ นี่ผักกูดยอดหนึ่ง อ๋อขึ้นโอ้ยยอดเดียวบ่เอาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้ค่อยมาเบิ่งใหม่ จูลี่ว่าแล้วพอดีฝนมันตกห้ำเนาะค่ะเนาะ แต่แห่งขึ้นยอดเดียวนึงค่ะพี่น้อง ผักกูดก็ได้โอ้ยเห็นบ่เห็นอยู่ดอกเนาะโอ้ยสะอ่อนอันนี้หลายพี่น้องเอ้ย เต็มอยู่ค่ะ พูดนะคะพี่น้อง เต็มอากลากอยู่ ขึ้นอยู่เต็มอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย เอานั่นเด้พี่น้องมันขึ้นอยู่รอน้ำอีหลี ผักอันนี้แม่ ขึ้นอยู่รอน้ำนี่มันเป็นน้ำน้ำออกมาจาก เขาเนาะค่ะพี่น้องมันเป็นน้ำสปริง เป็น spring water พูดนะพี่น้อง เต็มอยู่ค่ะพี่น้องมองนี่ โอ้ยจูลี่เห็นผักกูดแล้วค่ะ ไปค่ะไปค่ะ ย่างน้ำย่างน้ำ เบิ้ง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 ผักกูดผักกูดค่ะพี่น้อง หั่นเดพี่น้อง หั่นเดผักกูดอะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะนี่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  นี่เก็บผักกูดโอ้ย มันขึ้นอยู่กับ หม่องนี่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อยู่หม่องอันชื้นชื้นนี่ค่ะ หั่นน่ะ นี่ โอ้ย นี่ได้ ประมาณกำนึงนี่แหละค่ะพี่น้อง มีอยู่ทอนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลาะต่อกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวลีสิไปเลาะต่อกันค่ะ นั่นเห็นบ่พี่น้อง ผักกูดค่ะ เก็บผักกูดเฮาว่ามือนี่พี่น้อง โอ้ จูลี่บ่ได้เอาตามานำเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อืมผักกูดเด้อนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยพวมขึ้นค่ะพี่น้อง พวมสิขึ้นพวมสิขึ้น มันสิขึ้นอยู่รอๆหม่องชื้นๆหม่องน้ำๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะ อืม อันตอนอันกอนี่ กอนี่พร้อมสิขึ้นค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ จูลี่สิบ่เด็ดเด้อค่ะเด้อเดี๋ยว มื้อลุ้นสิมาเก็บใหม่ <laughs> สิได้มาถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ พ่อ พ่อกอพุ่นสิไปเอากอพุ่นค่ะพี่น้อง นั่นเด้อนั่นน่ะกอน่ะกอน่ะ สิมาเอากอนี่ค่ะพี่น้อง สามสี่ดอก นี่ นี่ สิเอากอนี่ พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นอีกสอง สองยอดค่ะพุ่นอีกสองยอด เห็นอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจุลีย่างอ้อมแป๊บนึงค่ะ เอากันนี้ได้อีกอันนึงอ่ะนี่ นี่อีกกอนึง พอดีอันอัน กอไม้ ตันหน้าจุลี่อยู่ค่ะจุลี่เอากล้องยื่นไปซื่อๆเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง นั่น นี่ นี่ อุ๊บ โอ้ยเพิ่นขายแพงแท้เด้นี่พี่น้อง จุลีเคยเห็น เอ้า ที่หม่องพุ่นอีกสองอันเก็บบ่ทันหมด โอ้ โอ้ยพอได้กินอยู่ค่ะพี่น้องอยู่หม่องนี่มันเป็นสีชื่นๆพุ่นก็อีกยอดนึงเดี๋ยวจุลีขอ เก็บแป๊บนึงเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันค่ะ นั่นจุลีพออีกแล้ว โอ้ย ย่างมามือเปล่าบ่ได้ถือกระกระตามา ว่าสิมาเลาะซื่อๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะโอ้ยหมากตำแยฝรั่งก็หลายค่ะพี่น้อง ต้องคอยระวังผู้น่ะเบิ่งเพิ่นดูล่ะ โอ้ย จังแม่นงามกะดอ ตำแยฝรั่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ล่ะค่ะนี่นี่ซุมมื้อนี้ล่ะ อันซุมใบอ่อนๆมันยอดอ่อนๆมันกินได้เด้อค่ะพี่น้อง เอาไปลวกแล้วก็ไปเฮ็ดเพสโต้กินกับ กินกับพาสต้าค่ะพี่น้องผู้น่ะเบิ่งเป็นป่าอยู่ค่ะพี่น้อง Burning Needle หมากตำแยฝรั่ง ระวังมัน ระวังมัน <laughs> มันโดนเฮาเด้อ โดนเฮาก็เจ็บเด้อพี่น้อง เจ็บแสบ เนาะค่ะเนาะ ย่างไปย่างมา ได้ผักกูดกำหนึ่งอีหลีค่ะพี่น้อง นี่ บ่ได้เอากระต่ามาใส่เนาะค่ะเนาะ พอได้กินอยู่ค่ะ นี่ไปผัดน้ำมันหอยแซ่บค่ะพี่น้อง จูลี่เห็นลางคนเพิ่นเอาไปแกงเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อัน นี่ เดี๋ยวจั่งมาหาใหม่ค่ะพี่น้อง อันมื้อลุนเดี๋ยวสิถือกระต่ามานำดอก มื้อนี้มาเลาะป่าซื่อๆค่ะพี่น้อง <laughs> นึกว่าสิบ่พ้อหยังพ้ออีหลีค่ะพี่น้อง ได้ผักกูด ได้ผักกูดไปกินกำหนึ่งเนาะค่ะ อันพวมสิขึ้นก็มีค่ะพี่น้อง พวมสิขึ้นก็กำลังมีเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะ โอ้ย แอ่งน้ำหม้องนี้เป็นน้ำธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้อง มันออกมาเอง มันออกมาจากภูเขาค่ะพี่น้อง นี่ เนี่ยเนาะ เห็นอยู่ดอก น้ำใสๆค่ะพี่น้อง เห็นอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่มันสิไหลลง มันสิไหลลงไปข้างล่างพุ่นค่ะพี่น้อง นี่ ไหลลงไปโฮมกันอยู่พุ่นล่ะ อยู่ อัน ตีนภูเขาหม่อง หม่องทะเลสาบจูลี่เคยถ่ายให้เบิ่งพุ่นล่ะ อันนี้อยู่เทิงเขาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คันนั่นก็สิไหลลงไปอีกอยู่ค่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงน้ำอยู่ดอก เนาะค่ะเนาะ อันนั้นบ่มี บ่มีอันผักกูดค่ะ รอนี่พี่น้อง มันสิจั่งใดล่ะเหือ มัน มัน มันคือบ่มีบ่นี่ค่ะพี่น้อง บ่แน่ใจ บ่เห็นผักกูดซ้ำค่ะหม่องนี้ หรือแม่นมันบ่ทันได้เกิดหรือจั่งใด พู้นน่ะค่ะ มันสิไหลลงไปข้างล่างพู้นน่ะค่ะพี่น้อง โอ้ย เสียงลมแฮงล่ะพี่น้องได้ยินเสียงลมอยู่บ่ฮึ สลัดสนั่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ได้ อันไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> หันไปพ้อผักกูดอีกกอหนึ่งล่ะค่ะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะ บาย <laughs>